สวัสดีครับพี่น้องครับอ่ามื้อนี้นะครับผมก็จะพามาเบิ่งนะครับ มัน ในช่วงนี้นะครับที่ผมปลูกไว้แล้วอายุสองเดือนกว่าๆนะครับสองเดือนเกือบสองเดือนครึ่งนะครับ อ่า พี่น้องก็ที่ว่า อ่ามันเป็นหยังมันคือจัง สองเดือนกว่าๆ อ่ามันเป็นหยังคือจังต้นน้อยแท้นะครับผมเป็นหยังคือต้นน้อย อ่าพี่น้องนะครับอ่าต้องเข้าใจนะครับในช่วงนี้นะครับอ่ามันเฮาเนี่ย เฮาปลูกเฮาปลูกช่วงนี้นะครับหลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนี่นะครับถ้า ถ้าเว้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นมันเดือนสิบเอ็ดนะครับพี่น้อง สองเดือนกว่าๆเลยเด้ นะครับเกือบสองเดือนครึ่งนะครับได้ซ้ำนี่แหละครับ ขึ้นมา พี่น้องบ่ต้องตกใจครับ พี่น้องเนี่ยบ่ต้องตกใจเพราะว่าในช่วงนี้นะครับการปลูกมันเนี่ย ต้นมันจะใหญ่ซ่านะครับ ต้นจะใหญ่ซ่าแน่จักน้อยนะครับผมมันบ่คือในช่วงที่เฮาปลูกอ่าช่วง มีนาเมษานะครับช่วงที่มีฝนตกมานะครับ แต่ว่าในช่วงนี้นี่หลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับ ผมก็ปลูกเป็นอีกช่วงหนึ่งไว้นะครับเพราะว่าสิเฮ็ดเป็นสองช่วง การปลูกมัน นะครับ แต่ว่าในช่วงนี้พี่น้องต้องทำใจนะครับแล้วกะซอย ให้ปุ๋ยให้น้ำเพิ่นนะครับผมเนี่ยคือสองเดือนกว่าๆก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ กับสองเดือนครึ่ง หัวมันเนี่ยเริ่มแตกเด้ครับพี่น้องหัวมันนี่มันเริ่มแตกเป็นหัวแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยครับมันเริ่มแตกออกเป็นหัวแล้ว แต่ว่าต้นเพิ่นยังน้อยอยู่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยครับผมจะดูแลรักษาแบบว่าผมใช้พวกปุ๋ยทางใบ นะครับ ผม บ่ค่อยใส่ปุ๋ยทางดินในช่วงนี้แต่ว่าผมใส่รองพื้นไปแล้วนะครับ ผมใส่รองพื้นไปแล้ว แต่ว่าในช่วงนี้ก็เป็นการให้ปุ๋ยยี่ห้าห้าห้าผสมน้ำยาเร่งรากคือสูตรของผมเนี่ยแหละ เป็นหยังผมจังเบาตั้งแต่ผสมปุ๋ยยี่สิบห้าห้าห้า เพราะว่าผมใส่แล้วมันได้ผล เวลาเขาฉีดแล้วนะครับพี่น้องเวลาเขาฉีดแล้วเนี่ย ยอดเพิ่นสิแท่งขึ้นเร็วแท่งขึ้นดีนะครับแล้วก็ได้ผลภายในหนึ่งสัปดาห์นี่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ประมาณที่ผมสังเกตนี่นะครับ ประมาณ สองสาม ข้อมือนะครับ สองสาม ข้อมือหรือประมาณ สองสาม นิ้ว แต่ว่าในช่วงที่มันบ่มีน้ำนะครับหรือว่าบ่มีน้ำฝนที่ตกมาเลย ผมก็พยายามนะครับฉีดอยู่ตลอดนะครับฉีดอยู่ตลอดทุกเจ็ดมือแน่ทุกสิบมือแน่นะครับผมฉีดไปเรื่อยๆเป็นการให้ปุ๋ยให้น้ำมันก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับก็บ่ทันได้สูงนะครับพี่น้อง นะครับ ในช่วงนี้นะครับเฮาก็ให้ลักษณะนี้ไปก่อน นะครับ อีกสองเดือนข้างหน้านะครับจังสิเริ่มมีฝนมาแน่นะครับในช่วงนั้นเพิ่นสิใหญ่เร็ว การจังหวะที่เฮาจะระเบิดหัวมันเนี่ย ถ้าต้นมันของเฮาเนี่ยอายุครบสามเดือนสี่เดือนคือที่ผมเว้าไปว่าอายุครบสามเดือนสี่เดือนเฮาจะต้องระเบิดหัวมันนะครับ พี่น้องต้องเบิ่งจังหวะพร้อมเด้ครับ ถูกต้องอายุ สามสี่ เดือนเฮาสามารถระเบิดหัวมันได้ แต่ว่า มันเฮาเนี่ยต้องสมบูรณ์ ต้องสมบูรณ์แบบไรหนึ่งลำมันต้องได้ ลำนี่อย่างหน่อยๆเฮาต้อง ให้มันเนี่ย ประมาณอยู่ในระดับ สูง ถ่วมหัวหรือเพียงข้อเฮาเนี่ยนะครับสูงเพียงข้อหรือถ่วมหัวไปแล้ว เฮาต้องเอาลำมันไว้ เพื่อขยายพันธุ์ปีหน้า อายุ สามสี่ เดือน ก็จริงแต่เฮาต้องเบิ่งนะครับสภาพดินฟ้าอากาศนำหรือว่าสภาพสิ่งแวดล้อมที่เพิ่นเกิดขึ้นมาเนี่ย การ การเจริญเติบโตของมันเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่ว่าเฮ็ดจังไดเฮาจะ ซอยพยุงต้นมันเฮานี่หรือว่า มันเฮานี่ให้ผ่านนะครับให้ผ่านอ่า ช่วง แล้งนี่ไปให้ได้นะครับช่วงแล้งนี่ไปให้ได้ จนกว่าฝนจะตกลงมานะครับจนกว่าฝนจะตกลงมาก็คือให้ปุ๋ยทางใบนะครับเนี่ยคือผมฉีดไปแล้วนะครับได้ สามมือสี่มือ อีกจักสองสามมือผมจึงจะมาฉีดอีกเทีนึงนะครับฉีดเร่งการเจริญเติบโตนะครับเร่งการเจริญเติบโตให้เพิ่นซอยให้เพิ่นเนี่ย มีปุ๋ยมีน้ำนะครับ ช่วงนี้น้ำหมอกกะ มีแน่บ่มีแน่นะครับ มือใดเพิ่นน้ำหมอกแห้งกะถือว่าใบมันเขามีความชุ่มชื้นอยู่นะครับแต่ว่าเขาก็ต้องนะครับ ดูแลรักษา ฉีดนะครับต้องฉีดน้ำปุ๋ยนะครับฉีดปุ๋ยนะครับก็ถือว่าเป็นการให้น้ำไปในโตนะครับผมผมจะแนะนำให้ฉีดยามมื้อแลงนะครับพี่น้องเด้อยามมื้อเช้าฉีดได้อยู่แต่ว่านะครับฉีดไปแล้ว ช่วงแดดมันออก มันก็สิ แห้งเร็วนะครับผมจะแนะนำให้เป็นฉีดตอนแลงๆนะครับอ่าสามโมงสี่โมงนี่เริ่มฉีดได้แล้วนะครับ สามโมงสี่โมงแลงเริ่มฉีดได้แล้ว ความชุ่มชื้นนะครับมันจะยาวกว่านะครับมันจะยาวกว่าเขาฉีดตอนเช้านะครับ เขาฉีดยามมื้อเช้านี่แดดออกมาแน่นะครับก็เริ่มแห้งเบิดนะครับแต่ถ้าเขาฉีดตอนเย็นนะครับมันก็จะมีความชุ่มชื้นไปจนฮอดยามมื้อเช้า เนี่ยครับ เบิ่งเทคนิคนะครับเบิ่งให้จบนะครับมีประโยชน์ได้ครับพี่น้องถ้าเขาฉีดยามมื้อเช้านี่แดดออกก็คือเบิดแหละ นะครับน้ำที่เขาเอาไปหดคือกันนะครับหรือว่าน้ำปุ๋ยที่เขาไปฉีดคือกันมันบ่ได้ ชุ่มชื้น อ่าใส่ระยะเวลาที่ยาวแต่ว่าถ้าเขาฉีดยามคืนนี่นะครับความชุ่มชื้นมันก็สิชุ่มชื้นไปเพราะว่ายามคืนเนี่ยอ่า มันจะแห้งซ่า กว่ายามกลางเว้นกว่ายามมื้อเช้าที่เฮาฉีดนะครับพี่น้องจุดสังเกตนะครับพี่น้องจุดหนึ่งนะครับ เฮาต้องดูแลรักษาไปแล้วก็ ถ้าเฮาบ่ทันได้เคยเฮ็ดนะครับผู้ใดที่บ่เคยเฮ็ด อ่ามันปลูกมันนะครับก็ฟังเบิ่งนะครับว่าอ่าใส่ความวิเคราะห์เบิ่งว่าผมเว้าไปเนี่ยนะครับมันมีเหตุมีผลบ่นะครับตัวนี้คือผม อ่า เฮ็ดมาแล้วผมก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องฟังนะครับ ถ้าผมบ่เคยเฮ็ดผมก็เว้าไปบ่ได้ดอกนะครับผมอ่าจักสิมาเฮ็ดจังไดบ่เคยเฮ็ดมันเนี่ยสิมาบอกว่าเออเสียบร่องเฮ็ดจังไดสิไปตัดลำมันสิไปคัดจังไดนะครับผมเว้าไปบ่เป็นถ้าผมบ่เคยเฮ็ดนะครับนี่ผมมาแชร์ประสบการณ์ในการเฮ็ดผมก็เฮ็ดมาหลายปีนะครับ กับอาจารย์หลายๆท่านที่เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับการเกษตรนี่มาหลายๆปีเพิ่นก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามกันนะครับเอาแชร์สิ่งที่มันมีประโยชน์นะครับบางคนใส่ปุ๋ยหมักบางคนใส่ปุ๋ยหมักขี้หมูถือว่าเป็นการดีครับแต่ว่าบางคนอาจจะบ่มีนะครับอ่าเฮาก็ได้ใส่ปุ๋ยเกล็ดหรือว่าปุ๋ยน้ำนะครับสูตรสำเร็จนะครับ หรือว่าการคุ้มหญ้าต่างๆนะครับเพิ่นก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังคือกันนะครับก็จะทดสอบทดลองเบิ่งแล้ว อ่าผ่านเจ้าของมาก่อนผมจึงจะเอามาลงให้นะครับ ตัวใดที่ผมทดสอบทดลองเบิ่งแล้วได้ผลดีผมก็จะเอามาลงให้พี่น้อง เบิ่งแล้วก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังก่อนนะครับผม ครับ ก็สิ่งใดที่มันมีประโยชน์ผมก็จะเอามาลงมาเว้าให้พี่น้องฟังเฮ็ดจังใดผลผลิตเฮาสิได้สูงๆเนี่ยคือจังจังหวะช่วงนี้นะครับ อ่าเบิ่งมันแล้วนะครับ ฮอดกุมภาเนี่ยผมก็ยังบ่สามารถจะใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมันได้เด้เพราะว่าเป็นหยังเตถ้าอายุครบสี่เดือนแล้วต้นมันเนี่ยผมยังบ่ทันได้ใหญ่เนี่ยหรือว่า ยังบ่ทันได้ อ่าต้นมันลำมันที่ยังบ่ทันได้ปกติ ถ้าระดับเอวนี่ผมก็ยังบ่ทันได้ใส่ เหตุผลเพราะอีหยังหัวมันก็เริ่มแตกคือกันนะครับแต่ว่านะครับถ้าเฮาใส่ลงไปนะครับมันเฮาเนี่ย จะ ชะลอหรือว่าหยุดการเจริญเติบโตเพิ่นจะลงหัวอย่างเดียวแต่ว่าลำมันน่ะผมบ่ได้ ถ้าพี่น้องอายุครบสี่เดือนแล้วนะครับสามเดือนสี่เดือนแล้ว ถ้าผู้ใดบ่ฟังนะครับ ว่าเฮาสิแก้ไขจังใดว่าเฮาสิใส่จังใดหรือว่าเฮาจะ อ่าเฮ็ดแบบใดเอาปุ๋ย ระเบิดหัวมาใส่เลยลำมันเฮาก็จะบ่ได้แต่ว่าหัวมันก็สิลงหัวอยู่คือกันนะครับผม ในช่วงนี้นะครับ การปลูกมันเนี่ยเฮาต้องดูแลรักษาแบบ ใส่ระบบน้ำ ปุ๋ยฉีดใส่ถังฉีดหรือว่าเป็นระบบน้ำหยดแต่ว่ากะ ผู้ใดมีทุนหลายๆกะแมนอยู่เว้าได้อยู่การเฮ็ดระบบน้ำหยด พี่น้องบางคนอาจจะนะครับทุนบ่หลายนะครับหรือว่าอาจจะบ่มีน้ำเลยนะครับมีทุนอยู่แต่ว่าบ่มีน้ำ เพราะว่าน้ำมันแห้งเบิด เราจะเฮ็ดระบบน้ำหยดจังไดจังซี่นะครับแต่ว่าผมแนะนำให้ ใส่ถังฉีดนะครับผสมน้ำ แล้วก็ปุ๋ยนะครับใส่น้ำกันแต่ว่าในช่วงแล้งนี่อย่าไปใส่หลายอยากให้มันงามหลายอย่าไปใส่หลายเด้ครับพี่น้องบางเจ้าไปใส่หลายนะครับใบมันสิไหม้สิกูดนะครับในช่วงนี้ถ้าเฮาให้น้ำให้ปุ๋ยไปอ่า ในระดับที่มันเพียงพอมันจะบ่เกิดโรค ในช่วงนี้ขาดน้ำ ขาดปุ๋ย มันจะเฮ็ดให้เกิดโรคใบหยิกใบงอนะครับ โรคใบหยิกใบงอเกิดขึ้นมาจาก ความบ่สมบูรณ์ของต้นมันปัจจัยหลายๆอย่างคือขาดน้ำขาดปุ๋ยใบเริ่มเหลืองนะครับใบหยิกใบงอนะครับเพลี้ยเริ่มลง เนี่ยแหละครับคือปัญหาที่เฮาต้อง ต้องต้องเบิ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาฉีดนะครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่านะครับเพิ่นจะรอดหน้าแล้งไปได้นี่ ผลผลิตเฮาเนี่ย ดีแน่นอนครับ ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมันในช่วงใดเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกเที่ยนึงเพราะว่าการใส่ปุ๋ยปกติสามเดือนสี่เดือน ต้นมันที่สมบูรณ์แล้ว ต้องใส่แต่ ช่วง แล้งเนี่ย อายุครบสี่เดือนต้นยังน้อยอยู่บางคนเนี่ยบ่ทันได้ถึงระดับเอวเด้พี่น้อง เฮาจะเฝ้าไปใส่ใจเย็นๆ นะครับ สิใส่ปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยน้ำใส่แบบใดดีนะครับ ผมสิแนะนำอีกเทื่อนึงนะครับผมอันนี้ก็คือผมมา อ่าลงคลิปให้เบิ่งนี่ก็คือเป็นตัวอย่างต้นมันที่อายุ สองเดือนกว่าๆเนี่ยครับยังบ่ทันได้สูงเด้พี่น้องมันก็ยังอยู่ในระดับที่ ที่ยังน่าตกใจอยู่บางคนพี่น้องเนี่ย ถ้าอ่านี่สองเหรียญเคืองเด้พี่น้อง นะครับ สองเหรียญเคือง แต่ถ้า อีกแค่ อีกแค่บ่กี่มื้อนะครับอีก สองสาม สัปดาห์นี่ก็สามเดือนต้นมันสิใหญ่แค่ระดับเอวหรืออาจจะบ่ถึงเพราะว่าช่วงแรกมันสิเป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้องอย่าตกใจนะครับมอนว่าสิ ครบสามเดือนแล้วหลังจากสามเดือนไปแล้ว ฉีดระเบิดหัวอย่าฝ่าไปฉีดครับใจเย็นๆนะครับช่วงสองเดือนกว่าๆนี่ก็เริ่มแตกหัวเลยเห็นบ่พี่น้องเนี่ย ดินเริ่มแตกแล้ว แต่ว่าเราต้องเบิ่งจังหวะก่อนการสิใส่นะครับจังสิได้ผลผลิตสูง เดี๋ยวผมจะพามาระเบิดหัวหรือว่าผมจะมาทายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเพราะว่าแปลงแต่ละแปลงที่ปลูก มันสิใส่บ่บ่พร้อมกัน บางเที่ยสองแปลงสามแปลงนี่อาจจะปลูกพร้อมกันแต่ว่ามันต้นใหญ่บ่ทอกันมันอ่าการเจริญเติบโตบ่บ่บ่ทอกันบางหม่องนะครับบางทีนี่มันมีความชุ่มชื้น อ่ามันต่ำนะครับ มันก็มีความชุ่มชื้นมันอาจจะงามกว่านี้เดี๋ยวผมจะไปถ่ายสองเดือนเนี่ย ต้นเพียงแอวเนี่ยนะครับสองเดือนเนี่ยเพียงแอวเพียงเอิกก็มีเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงอันนี้คือผมมาถ่ายตัวอย่างว่าในช่วงนี้นี่คือดินอ่าเป็นดินอ่ามันแห้งแห้งนะครับสองเดือนกว่าๆกับสองเดือนเคิงเนี่ย มันสิอยู่ซ้ำนี่นะครับบ่ต้องไปตกใจนะครับพี่น้องอ่ะ ฉีดปุ๋ยน้ำ แล้วก็เป็นการให้น้ำไปในโตฉีดต้องฉีดตอนเย็นนะครับ เพิ่นจังสิมีความชุ่มชื้นไปได้ตลอดยาวนะครับ ครับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาแชร์ประสบการณ์หรือว่าผมมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็คืออายุแค่เกือบเกือบสองเดือนครึ่งนะครับว่าต้นมันนี่ต้นมันก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใดอย่าไปตกใจนะครับว่าต้นมันเฮาบ่มีการเจริญเติบโตมีครับแต่ว่าเฮาก็ให้ปุ๋ยให้น้ำไปเรื่อยๆก่อนนะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ